ฟ้าใสจะมาสอนทำ
ตอนนี้
slime pink ham นะคะ
และห้องนี้
นี่ฟ้าใสทำไปอันหนึ่งแล้วนะคะแบบนี้
ห้องนี้เราจะมาทำแฮมเบอร์เกอร์
นี่ฟ้าใสจะสอนนะคะ
และ
ข้างหลังมันจะมีเส้นยืดๆหน่อยนะคะ
เราก็จะมี
จะได้ไม่มี
เราก็ต้อง
แล้วก็ใส่เข้าไปใน
ตัด ตัดตัด
นี้
ก่อนนะคะเราต้องตัดก่อนนะคะตัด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 
ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็เอาฝานี่นะคะ
ตัด
ใส่เข้าไปในนี้มันจะมีเสียงลมหน่อยนะคะ
ตัด เราต้องตัดให้มันหมดเลยนะคะถ้ามีอันไหน
แล้วก็เอา ช้อนนี้ค่ะ ช้อนแบบนี้อย่างเดียวนะคะ ช้อนแบบนี้ค่ะ
ช้อนแบบนี้ด้วยนะ
อันนี้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็
อย่างนี้เสร็จก็เราก็ต้องหั่นมา
เอาเขี่ยเขี่ยฝาออกนะคะ แต่ดินน้ำมันมันก็จะออกด้วยไม่เป็นไรนะคะแบบนี้ค่ะ
เราก็ต้องดึงอันนี้ออกมาด้วยนะ
ใส่ไว้ในกล่องพลาสติกแบบนี้นะคะ เอ้ยใส่ไว้ในกล่องแบบขาวๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้นะคะ
อย่างนี้
ใส่
อย่างนี้นะคะ
เข้าไปในแบบนี้ ใส่เข้าไปในกล่องนี้นะคะ
ยังมีดบาดเลยนะคะ
แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันสวยกว่านี้เราก็ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ปิดฝาหนึ่งนาทีนะคะ
นะคะอย่างนี้มีขาดอะไรอีก
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
อะไร
อันนี้ก็สวยอยู่นะคะ
แล้วก็คือเราก็ต้องผักไปแล้วก็ต้องหั่นชิ้นก่อนนะคะ
มันจะเริ่มอ้วนขึ้นนะคะ
หั่นให้มัน เป็น
แต่ใส่ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วค่ะ
ก้อน ก้อนอย่างนี้นะคะเสร็จเราก็ต้อง
แบบนี้แฮมแบบนี้นะคะแฮมแบบนี้
เราก็ต้องเอาจานนี้ก่อน
แฮมสไลม์นะคะ
เสร็จเราก็ต้องดึงอันนี้มาตรงนี้
เราก็เอาอันนี้นะคะ มา
และเสร็จก็เราก็ต้องอันนี้ก่อนนะ
แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ
เราก็ต้องทำเป็นสแควร์นะคะ
แล้วก็ตีมันนะคะ ตีตีตี แล้วก็ปิด ปิด
เราเราต้องทำเป็นให้มันวงกลมก่อนนะคะ
แล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป
เสร็จเราก็ต้องแบบทำให้มันแบนแต๊ะแตะ
แบบนี้
เสร็จเราก็ต้องเอาฝามานะคะ
เห็นไหมคะ
มาวางข้างๆตัว
แล้วก็ปิดฝาให้มัน แล้วก็ผัก เอาสไลม์ให้มันแน่นขวดหน่อยนะคะ เอาขวดใหญ่ๆเท่านี้นะคะ ถ้าไม่ใหญ่เท่านี้มันก็จะใส่ไม่ได้ค่ะ ใหญ่ไม่ใช่เล็กนะคะ หนึ่งนาที
ต้องบอกว่าใครมี
เอา เอากล่องอันนี้แบบนี้ด้วยนะคะ ปิดเอาไว้ รออีกแป๊บเดียว โอเค เสร็จนะคะ แล้วก็
เสร็จเราอย่างนี้นะคะ
เราก็ใส่เข้าไปในนี้
เราต้องหั่นให้มันตรงเส้นนะคะ
ถ้าไม่ออกก็ใช้
ดึงออกเลย
ช้อนพลาสติกที่โชว์เมื่อกี้นี้นะคะ
แล้วก็ต้องดึง
อาจจะเหนียวหน่อย
เสร็จเราก็ต้อง ทับก่อนนะคะแล้วก็ทับมาข้างหลัง
แล้วเราก็หมุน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 
ทับมาข้างหน้า ปิดมาทางนี้ก่อนนะคะ ปิดมาทางนี้อีกนะคะปิดมาทางนี้อีกนะคะ
แล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้
ปิดปิดปิดให้มันเป็นก้อนนะคะ ปิดอีกนะคะ
ใส่เข้าไปในนี้
ปิดอีกนะคะ อีกนะคะปิดอีก เสร็จเรา ก็ต้อง
แป๊บนึงนะคะ
ทำเป็นอย่างนี้นะคะ
ไปหาฝาก่อนนะคะ
เสร็จ เราก็ต้องใช้อะไรอีกคะ เราต้องใช้อันนี้อีกนะคะ
สงสัยฝาอันนี้นะคะ
บางครั้งเราก็ไม่ค่อยต้องใช้เราจะมาทำฮอทดอกกัน
และก็ เราปิดฝาแบบนี้นะคะ และคนที่ทำจะใส่ช้อนเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ โอเค บ๊ายบาย จบแล้วค่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ อีกแค่หนึ่งมาแล้ว
โอเค โอเคค่ะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ
เสร็จเราต้องใช้ฝามานะคะ
ถ้าเสร็จ ถ้าเสร็จแล้วก็รออีกสักแป๊บหนึ่ง
เราต้องใช้อันนี้มา เราต้อง
ทำความจับให้มันดีๆนะคะ
เสร็จเรา จะทำยังไงอีกต่อคะ เราก็ต้องทำแบบไหนนะคะเราก็ต้อง แปะให้มันตรงเส้นๆนะคะ ต้องแปะช้อนด้วยนะคะแปะช้อนแปะให้มันตรง ค่ะ ถึงมันจะเป็นไอศครีมค่ะ เห็นไอศครีมไหมคะ
หนึ่งนาทีเลยนะคะ เปิดออกมา
ไอศครีมไหมคะ
มันก็จะเบนๆแบบนี้นะคะ ช้อนช้อนมันไม่หล่นอยู่แล้วมันติดนะคะ มันติดสไลม์ แล้วก็
ไอศครีมค่ะอย่างนี้นะคะ
กดกดสไลม์ตรงนี้ นิดเดียวนะคะห้ามเยอะนะคะ
เราเสร็จได้อันหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ต้องบีบอันนี้ บึ้งออกมานะคะบึ้งออกมานะคะ ตึ๊กอย่างนี้ก่อนตึ๊ก ตึ๊ก
แล้วก็
ตึ๊ก
เอา
ตึ๊ก
baby oil แป๊บนึง
เสร็จ นะคะดึงอันนี้ออกมาดึงอันนี้
ใช้ baby oil ในนี้นะคะ
นี้นะคะ
ใช้ baby oil ในนี้ ตักขึ้นมา ใส่เข้าไปหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนพอนะคะ แล้วก็
โอ้มาแม่พี่ใส่ได้
หน้าที่ยืน แล้วก็
เอาด้วย นี่
ยืน
ต้องเอามาคืนมาหมาด้วยนะ มาคำเดี๋ยวคำเอามาคืนนะนะเดี๋ยวคำเอามาคืน
แล้วเราก็ปิดฝาให้มันแน่นๆนะคะ
Baby oil นะคะวันนี้เราจะมาทำตัว วันนี้เราจะมาทำ Baby oil
แล้วเราก็ตัด
เรามีสองก้อนนะคะ
ตัดไม่มีเส้นนะคะ เอานิดเดียวนะคะ
แล้วเราโรอันนึงเป็นอันไหนคะโรอันนึงเป็นทางนี้
แล้วเราก็เอาอันนี้
โรอัน นะคะ อย่างนี้นะคะ
มาทับนะคะ แล้วมันก็จะมีเสียงลมหน่อยนะคะ
วันนี้เราจะมาทำพระอาทิตย์กัน
ให้มันเกือบจะ ขาดนะคะ ก็ มัน ได้ค่ะ มันยากด้วย
อย่างนี้ด้วยนะคะพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ จอมแจง ติดก่อน แล้วก็ติดนะคะ ติดอันนี้ด้วยนะคะส่วนอันนี้ไม่ต้องติดค่ะ เพราะมัน เหลืออีกแค่หนึ่งอันก็พอ นี่นะคะพระอาทิตย์ เราก็ต้องใส่อันนี้เข้า
ถ้ายังไม่ได้ก็
ไปด้วยนะคะ
เอาเข้าไป
แล้วต้องปั้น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 อันนี้
ให้เกือบ ก็หมุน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 
ห้อง อันนี้ถ้วยปั้น ให้มันติดพื้นนะคะ
หมุน
ให้มันติดพื้นไม่ได้ อันนี้ ติดอยู่ทางนี้ อันนี้ ติดอยู่ทางนี้นะคะ
หมุนจนให้มันเป็นกลมๆนะคะ
ติด โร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 
และชิ้นเล็กๆเท่านี้นะคะ
ติดอย่างนี้ โร ติด
ให้มันออกมาชิ้นเล็กๆเท่านี้ค่ะ
อย่างนี้นะคะตด มันก็ อย่าผสมกันนะคะ
และวางไว้ในช้อน
อ่ะคืนแล้ว เราก็ต้อง
เอากล่องเล็กเท่านี้นะคะ
เสร็จนะคะเราก็ต้องแบ่งครึ่งก่อนนะคะ เราจะทำเป็นข้าวค่ะ
ใส่เข้าไปในกล่องเล็กนี้
เราจะทำเป็นข้าวกัน
แล้ว กล่องเล็กเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่
เฮ้ยเอากล่องคามไปทำไม ต้องเอามาคืนด้วยนะ
ต้องเอา
ต้องเอามาคืนด้วยนะ
ห้ามเอากล่องใหญ่นะคะ เอากล่องเท่านี้ค่ะ ถ้าไม่เอากล่องเท่านี้มันก็จะไม่ดีนะคะ
เอากล่อง ต้องเอามาคืนคามด้วยนะโอเค
แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า
นี่นะคะเสร็จนะคะแล้วก็ต้องคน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 
เขย่าเขย่าเขย่า และออกมาดูค่ะ
คนอย่างนี้นะคะมันติดกันค่ะ
แล้วก็ทำเป็น
มันต้องใช้แรงเยอะค่ะ
แบบนี้นะคะเป็นวุ้นเลยค่ะวุ้นนะคะ วุ้น ใส่เข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ใส่เข้าไปในนี้
ให้มันติดกันแน่นๆนะคะ
ก็ติดกับแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบบีบบีบ
อย่างนี้เสร็จนะคะ เราต้องติดให้มันแน่นๆด้วยนะ
นะคะ แล้วก็เอาทำกันแบบนี้
เสร็จนะคะอย่างนี้นะคะ เราต้องปั้นปั้นเราต้องทำแบบนี้
แล้วก็ให้มันแบน
เราต้องทำอันนี้ด้วยนะ
แบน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 นะคะ ให้มันแบน แบนเยอะๆหน่อยนะคะ
เสร็จนะคะ อย่างนี้ก่อนนะคะ
แบบนี้นะคะ
มันก็จะไม่ติดมือด้วยนะคะ เพราะว่าต้องใส่เจล
และใส่ช้อนเข้าไป
เราต้องใส่ baby ไป เราต้องใส่
เราเรา
baby เจลเข้าไปก่อน
เราเราต้องใช้เบ baby oil นะคะ
เราต้องใช้
ใส่เข้าไปนะคะ
เราต้องใช้ baby oil นะคะ
จะได้ไม่ติดมือนะคะ
เราต้องใส่ baby oil เข้าไปตรงนี้นะคะ เราต้องใส่ baby oil อยู่
แล้วก็ใช้
ข้างในนี้
อันนี้นะคะ
มือนะคะ แล้วก็ เรา
ตัดนะคะ
ก็ แล้วก็เสร็จแล้วก็อย่างนี้นะคะ
แล้วก็
ด้วยนะคะ อย่างนี้เสร็จครับทำให้มันอยู่ข้างใน
ก็ทำให้มี รอย รอยของกรอบนี้ อันนี้ก็ครึ่ง